มึงไอเลน่ามัน AFK อ่ะ
ปล่อยแม่มันเถอะ
มึงขวาออกไปขวามี กูจะเดินมิด อย่ามากับกูดี
52 52 Viper โอ้
Last player standing.
วิบสุดๆกูอะ
ความอ่อน
สองตัวมิด
SVD โซคาย
อุ้ยตัวดีตัวดี
One dead.
One enemy remaining.
เอาดิ เพื่อนกู
มึง
ต้องโดดมันต้องโดด
กลัว
เก็บลูกแก้วแล้วชุบเก็บลูกแก้วแล้วชุบ
มันมาหลัง
30 seconds left.
ชุบเลยไฟเอ
Your duty is not over.
อย่า ชุบ
แล้ว
แอม
I was the sword.
หญิง เราพร้อมแข่ง